เคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนถึงพูดแล้วน่าฟังชวนติดตามและดูมีสเสน่ดึงดูดใจแบบที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้เรื่องนี้ไม่ใช่พรสวรรค์อย่างที่หลายคนคิดแต่เป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ด้วยหลักจิตวิทยาที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้ววันนี้ผมจะเปิดเผยเคล็ดลับที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่น่าฟังน่าคบและมีสเสน่ห์มากขึ้นกว่าที่เคยถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับหนึ่ง ใช้คำถามปลายเปิดกระตุ้นให้อีกฝ่ายเปิดเผยตัวตนและความคิดมากขึ้นการใช้คำถามปลายเปิดเป็นเทคนิคทางจิตวิทยาที่ทรงพลังในการสร้างความสัมพันธ์และดึงดูดผู้อื่นคำถามปลายเปิดคือคำถามที่ไม่สามารถตอบได้ด้วยคำว่าใช่หรือไม่ใช่เพียงอย่างเดียวแต่ต้องการคำอธิบายหรือความคิดเห็นเพิ่มเติมมักขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรอย่างไรทำไมเมื่อ,อไรหรืออธิบาย เมื่อเราใช้คำถามปลายเปิดจะเกิดผลทางจิตวิทยาหลายประการประการแรกมันเปิดพื้นที่ให้คู่สนทนารู้สึกว่าความคิดเห็นของเขามีคุณค่าและได้รับการรับฟังเมื่อคนเรารู้สึกว่าได้รับความสนใจอย่างแท้จริงพวกเขาจะรู้สึกผ่อนคลายและเปิดใจมากขึ้นนอกจากนี้การตอบคำถามปลายเปิดต้องใช้ความคิดและการประมวลผลทางสมองทำให้คู่สนทนารู้สึกมีส่วนร่วม ในการสนทนาอย่างลึกซึ้งในแง่ของประสาทวิทยาเมื่อคนเราได้พูดเกี่ยวกับตัวเองหรือแสดงความคิดเห็นสมองจะหลั่งสารโดปามีนซึ่งเป็นสารเคมีแห่งความสุขทำให้เกิดความรู้สึกดีและอยากพูดคุยต่อการใช้คำถามปลายเปิดจึงเป็นการกระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารเคมีที่ทำให้รู้สึกดีนี้อย่างต่อเนื่องยิ่งคู่สนทนารู้สึกดีมากเท่าไหร่พวกเขาก็จะยิ่งรู้สึกผูกพันและดึงดูดกับผู้ถามมากขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่นแทนที่จะถามว่าคุณชอบงานของคุณไหมซึ่งเป็นคำถามปลายปิดที่ตอบได้เพียงชอบหรือไม่ชอบเราอาจถามว่าอะไรทำให้คุณตัดสินใจเลือกทำงานในสายงานนี้คำถามนี้เปิดโอกาสให้คู่สนทนาได้เล่าถึงแรงบันดาลใจประสบการณ์ชีวิตและความฝันของพวกเขาซึ่งเป็นข้อมูลที่มีคุณค่าในการสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งคำถามปลายเปิด ยังช่วยให้เราเข้าใจมุมมองและความคิดของอีกฝ่ายได้ดียิ่งขึ้นเมื่อคนเราได้อธิบายความคิดของตัวเองพวกเขาจะเปิดเผยค่านิยมความเชื่อและประสบการณ์ที่หล่อหลอมพวกเขามาการเข้าใจสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืนได้ดียิ่งขึ้นในการสนทนาทางธุรกิจหรือการเจรจาต่อรองคำถามปลายเปิดมีประโยชน์อย่างมากในการค้นหาความต้องการที่แท้จริงของอีกฝ่าย เมื่อคนเราได้พูดมากขึ้นพวกเขามักจะเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญโดยไม่รู้ตัวข้อมูลเหล่านี้สามารถนำมาใช้ในการสร้างข้อเสนอหรือแนวทางแก้ปัญหาที่ตรงกับความต้องการได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้การใช้คำถามปลายเปิดยังแสดงถึงความใส่ใจและความเคารพต่อคู่สนทนาเมื่อเราถามคำถามที่ต้องการความคิดเห็นหรือมุมมองของพวกเขาเรากำลังส่งสัญญ,ญาณว่าเราให้คุณค่ากับความคิด และประสบการณ์ของพวกเขาสิ่งนี้ช่วยสร้างความไว้วางใจและความรู้สึกปลอดภัยในการแบ่งปันความคิดและความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากขึ้นในด้านการพัฒนาความสัมพันธ์คำถามปลายเปิดช่วยสร้างการสนทนาที่มีความหมายและน่าจดจำแทนที่จะเป็นการพูดคุยผิวเผินทั่วไปการสนทนาจะมีความลึกซึ้งและสร้างความประทับใจเมื่อคนเรารู้สึกว่าได้แบ่งปันเรื่องราวที่มีความหมายกับใครสักคน พวกเขามักจะรู้สึกผูกพันกับคนคนนั้นมากขึ้นอย่างไรก็ตามการใช้คำถามปลายเปิดต้องทำอย่างระมัดระวังและเหมาะสมกับสถานการณ์ไม่ควรถามคำถามที่ล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวหรือทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดควรสังเกตภาษากายและน้ำเสียงของคู่สนทนาหากพวกเขาดูไม่สบายใจหรือลังเลที่จะตอบควรเปลี่ยนหัวข้อหรือถอยกลับมาพูดคุยในระดับที่ผิวเผินมากขึ้นการฝึกใช้คำถามปลายเปิด ต้องอาศัยเวลาและการฝึกฝนต้องรู้จังหวะและเลือกคำถามที่เหมาะสมกับสถานการณ์บางครั้งการใช้คำถามปลายปิดก็มีความจำเป็นเช่นกันโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการคำตอบที่ชัดเจนหรือการตัดสินใจที่แน่นอนการผสมผสานร,ระหว่างคำถามปลายเปิดและปลายปิดอย่างเหมาะสมจะช่วยให้การสนทนาดำเนินไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ 2. ใช้อารมณ์ขัน เรื่องตลกเล็กๆน้อยๆช่วยผ่อนคลายบรรยากาศอารมณ์ขันเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความสัมพันธ์และดึงดูดผู้อื่นเมื่อเราทำให้คนอื่นหัวเราะหรือยิ้มร่างกายจะหลั่งสารเอนโดฟินและเซโรโทนินซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้รู้สึกมีความสุขและผ่อนคลายเมื่อคนเรามีความสุขพวกเขาจะเปิดใจและรู้สึกสบายใจที่จะพูดคุยมากขึ้นการใช้อารมณ์ขันที่เหมาะสม ควรเป็นไปอย่างธรรมชาติและสอดคล้องกับสถานการณ์เช่นการเล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับประสบการณ์ส่วนตัวที่คนทั่วไปเข้าใจได้เช่นเคยเผลอใส่เสื้อกลับด้านในวันที่ต้องพรีเซนต์งานสำคัญด้วยการแชร์เรื่องราวแบบนี้ทำให้เราดูเป็นมนุษย์มากขึ้นไม่เพอร์เฟกและทำให้คนอื่นรู้สึกผ่อนคลายที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอารมณ์ขันยังช่วยลดความตึงเครียดในสถานการณ์ที่กดดัน เช่นการประชุมสำคัญหรือการเจรจาต่อรองการแทรกมุกตลกเบาๆที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์สามารถช่วยละลายน้ำแข็งและทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นอย่างไรก็ตามต้องระวังไม่ให้เป็นการตลทลายหรือล้อเลียนที่อาจทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจการใช้อารมณ์ขันที่ดีควรเป็นการหยอกล้อตัวเองมากกว่าการล้อเลียนผู้อื่นเพราะการตลกกับตัวเองแสดงถึงความมั่นใจและความเป็นกันเอง ในขณะที่การล้อเลียนผู้อื่นอาจสร้างความไม่สบายใจและทำลายบรรยากาศที่ดีได้นอกจากนี้การรู้จักหัวเราะให้กับความผิดพลาดของตัวเองยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่และความฉลาดทางอารมณ์ในการทำงานการใช้อารมณ์ขันสามารถช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์เมื่อคนรู้สึกสนุกและผ่อนคลายพวกเขาจะกล้าแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันไอเดียมากขึ้น การประชุมที่มีเสียงหัวเราะแทรกเป็นระยะมักจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการประชุมที่เคร่งเครียดตลอดเวลาอย่างไรก็ตามการใช้อารมณ์ขันต้องคำนึงถึงกาลเทศะและวัฒนธรรมบางเรื่องที่ตลกในวัฒนธรรมหนึ่งอาจเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในอีกวัฒนธรรมหนึ่งควรสังเกตปฏิกิริยาของผู้ฟังและปรับเปลี่ยนการใช้อารมณ์ขันให้เหมาะสมหากสังเกตว่าการตลกของเราทำให้ใครรู้สึกอึดอดัด ควรรีบขอโทษและปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสารการฝึกใช้อารมณ์ขันเป็นทักษะที่ต้องอาศัยการฝึกฝนและความละเอียดอ่อนควรเริ่มจากการสังเกตว่าอะไรทําให้คนหัวเราะและยิ้มจดจําสถานการณ์ที่การใช้อารมณ์ขันประสบความสําเร็จและล้มเหลวเพื่อนํามาปรับปรุงและพัฒนาทักษะการใช้อารมณ์ขันให้ดียิ่งขึ้นการใช้อารมณ์ขันที่ดีไม่จําเป็นต้องเป็นตนร้ายหรือมุกที่ซับซ้อน บางครั้งเพียงการยิ้มและพูดจายอย่างร่าเริงก็สามารถสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายได้แล้วสิ่งสำคัญคือการรักษาความจริงใจและความเป็นธรรมชาติไม่พยายามฝืนเป็นตลกเกินไปจนดูไม่เป็นตัวของตัวเองเมื่อใช้อารมณ์ขันอย่างเหมาะสมมันจะช่วยสร้างความประทับใจและความทรงจำที่ดีคนเรามักจะจดจำคนที่ทำให้พวกเขาหัวเราะและรู้สึกดีได้ดีกว่าคนที่จริงจังตลอดเวลา การมีอารมณ์ขันจึงเป็นสเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ช่วยดึงดูดผู้อื่นและสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน 3. แสดงความชื่นชมอย่างจริงใจเน้นคุณสมบัติเฉพาะของแต่ละคนการแสดงความชื่นชมอย่างจริงใจเป็นศิลปะที่ต้องอาศัยการสังเกตและความละเอียดอ่อนสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องชื่นชมในสิ่งที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละคนจริงๆไม่ใช่การชมแบบทั่วไปที่สามารถใช้ได้กับทุกคน เช่นแทนที่จะชมว่าคุณทำงานเก่งมากซึ่งเป็นคำชมกว้างๆเราควรระบุถึงความสามารถเฉพาะที่เราสังเกตเห็น mm hmm. เช่นผมชอบวิธีที่คุณจัดการกับสถานการณ์เมื่อวานโดยเฉพาะตอนที่คุณรับฟังความกังวลของลูกค้าอย่างตั้งใจและสามารถหาทางออกที่ทำให้ทุกฝ่ายพอใจได้การแสดงความจริงใจในการชื่นชมสะท้อนผ่านหลายองค์ประกอบทั้งน้ำเสียงภาษากาย และความละเอียดของการสังเกตคนฟังจะรู้สึกถึงความจริงใจเมื่อเราสามารถยกตัวอย่างเหตุการณ์หรือพฤติกรรมที่เฉพาะเจาะจงสะแสดงให้เห็นว่าเราได้สังเกตและให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขาทำจริงๆนอกจากนี้การชื่นชมควรทำในจังหวัดที่เหมาะสมไม่รีบร้อนหรือดูเหมือนมีเป้าหมายแอบแฝงการเน้นคุณสมบัติเฉพาะของแต่ละคนต้องเริ่มจากการสังเกตและทำความเข้าใจบุคคลน,นั้นอย่างแท้จริง ทุกคนมีจุดเด่นและความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันบางคนอาจเก่งในการวิเคราะห์ปัญหาบางคนอาจมีความสามารถในการประสานงานกับผู้อื่นหรือบางคนอาจมีความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่การสังเกตและเข้าใจคุณสมบัติเฉพาะเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถแสดงความชื่นชมได้อย่างตรงจุดและมีความหมายความจริงใจในการชื่นชมยังรวมถึงการแสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจถึงผลกระทบของสิ่งที่พวกเขาทำ เช่นวิธีที่คุณจัดการโปรเจกต์นี้ไม่เพียงแต่ทําให้งานเสร็จทันเวลาแต่ยังช่วยสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับทีมด้วยการอธิบายผลกระทบในวงกว้างแสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจและเห็นคุณค่าของสิ่งที่พวกเขาทําอย่างแท้จริงการชื่นชมที่จริงใจยังต้องคํานึงถึงจังหวะและความเหมาะสมไม่ควรชมในสถานการณ์ที่อาจทําให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดหรือเขินอายและควรระวังไม่ให้การชมกลายเป็นการเปรียบเทียบกับผู้อื่น นอกจากนี้การแสดงความชื่นชมอย่างจริงใจยังรวมถึงการติดตามผลและแสดงความสนใจอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เพียงชมแล้วจบไปแต่ควรติดตามความก้าวหน้าและแสดงความยินดีเมื่อพวกเขาประสบความสำเร็จในขั้นต่อไปการทำเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจและสนับสนุนพวกเขาอย่างแท้จริงการฝึกสังเกตและชื่นชมคุณสมบัติเฉพาะของผู้อื่นเป็นทักษะท,ที่ต้องพัฒนายอย่างต่อเนื่อง ต้องฝึกมองหาจุดเด่นและความพิเศษในตัวแต่ละคนรวมถึงฝึกการสื่อสารความชื่นชมอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อทำได้ดีการชื่นชมจะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น 4. <See. S 1> รักษาการสบตาที่เหมาะสมไม่มากหรือน้อยเกินไปสร้างความรู้สึกอบอุ่นและจริงใจการรักษาการสบตาที่เหมาะสมเป็นทักษะสำคัญในการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ โดยทั่วไปแล้วการสบตาที่เหมาะสมควรอยู่ที่ประมาณ60-70%ของเวลาในการสนทนาซึ่งหมายถึงเราควรสบตาคู่สนทนาเป็นช่วงๆสลับกับการมองไปทางอื่นบ้างเพื่อไม่ให้รู้สึกกดดันหรืออึดอัดการสบตาแต่ละครั้งควรใช้เวลาประมาณ3-5วินาทีแล้วจึงเบนสายตาไปทางอื่นเล็กน้อยเช่นมองไปที่จมูกหรือหน้าผากของคู่สนทนาหรือมองไปรอบๆบ,บริเวณใบหน้า เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติการสบตาที่สร้างความรู้สึกอบอุ่นและจริงใจต้องประกอบด้วยหลายองค์ประกอบนอกจากระยะเวลาแล้วยังต้องคำนึงถึงการแสดงออกทางสีหน้าด้วยควรรักษารอยยิ้มเล็กๆที่อบอุ่นและผ่อนคลายไม่เกรงหรือจ้องขเขม็งการยิ้มที่ดีควรสะท้อนออกมาทางดวงตาด้วยที่เรียกว่ายิ้มทางตาหรือดูเช่นสบายซึ่งเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เกิดรอยยน่นที่หางตาเล็กน้อยแสดงถึงความจริงใจ ในสถานการณ์ต่างๆควรปรับการสบตาให้เหมาะสมเช่นในการประชุมธุรกิจอาจเพิ่มความถี่ของการสบตามากขึ้นเพื่อแสดงความมั่นใจและความเป็นมืออาชีพแต่ในการพูดคุยทั่วไปอาจผ่อนคลายลงเพื่อสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองนอกจากนี้ควรสังเกตวัฒนธรรมและความสบายใจของคู่สนทนาด้วยเพราะในบางวัฒนธรรมการสบตานานเกินไปอาจถือเป็นการไม่สุภาพ เทคนิคที่ช่วยให้การสบตาดูเป็นธรรมชาติคือการฟังอย่างตั้งใจและแสดงความสนใจในสิ่งที่คู่สนทนาพูดเมื่อเราสนใจจริงๆการสบตาจะเป็นไปโดยอัตโนมัติและไม่ดูฝืนในขณะที่คู่สนทนากำลังพูดเราควรสบตาเพื่อแสดงว่ากำลังฟังอย่างตั้งใจและเมื่อถึงคราวที่เราพูดอาจลดการศบตาลงบ้างเพื่อคิดและเรียบเรียงคำพูดการฝึกฝนการสบตาสามารถทำได้ในชีวิตประจาวัน เริ่มจากการสังเกตสีตาของคนที่เราคุยด้วยฝึกมองที่ดวงตาข้างใดข้างหนึ่งหรือสลับไปมาระหว่างตาทั้งสองข้างหากรู้สึกอึดอัดสามารถมองที่จุดระหว่างคิ้วหรือสันจมูกแทนได้เพราะคู่สนทนาจะรู้สึกเหมือนเรากำลังศบตาอยู่การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เราคุ้นเคยและทำได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นสิ่งสำคัญคือต้องปรับการศบตาให้เหมาะสม กับแต่ละบุคคลและสถานการณ์บางคนอาจรู้สึกสบายใจกับการสบตามากกว่าคนอื่นดังนั้นควรสังเกตปฏิกิริยาและความรู้สึกของคู่สนทนาหากสังเกตว่าเขาหลบตาบ่อยหรือดูดอัดควรลดการศบตาลงแต่หากเขาดูเปิดรับและผ่อนคลายก็สามารถรักษาการสบตาได้นานขึ้นการเข้าใจและตอบสนองต่อความรู้สึกของคู่สนทนาจะช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองห้า ใช้พลังงานเชิงบวกสร้างบรรยากาศที่สดชื่นพลังงานเชิงบวกคือการแสดงออกถึงความกระตือรือร้นความสดใสและความมีชีวิตชีวาผ่านทั้งคำพูดน้ำเสียงและภาษากายเมื่อเรามีพลังงานเชิงบวกจะส่งผลให้คนรอบข้างรู้สึกมีพลังและมีความสุขไปด้วยเปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่างและให้ความอบอุ่นแก่ทุกคนรอบข้างการใช้พลังงานเชิงบวกเริ่มจากภายในจิตใจ เช่นการมองโลกในแง่ดีการเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์และการมีความหวังในอนาคตการสร้างบรรยากาศที่สดชื่นทำได้หลายวิธีเริ่มจากการยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาด้วยน้ำเสียงที่มีชีวิตชีวามีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆการแสดงความสนใจในเรื่องราวของผู้อื่นและพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อมีโอกาสการแสดงออกเหล่านี้จะทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและอยากเข้าใกล้ ในทางวิทยาศาสตร์เมื่อเราแสดงออกถึงพลังงานเชิงบวกร่างกายจะหลั่งสารเคมีที่ทำให้มีความสุขเช่นเซโรโทนินและเอนโดรฟินซึ่งไม่เพียงส่งผลต่อตัวเราเองแต่ยังส่งผลต่อคนรอบข้างด้วยเมื่อผู้อื่นสัมผัสได้ถึงพลังงานเชิงบวกของเราพวกเขาจะรู้สึกผ่อนคลายและเปิดใจที่จะสร้างความสัมพันธ์มากขึ้นการมีพลังงานเชิงบวกจะทำให้เรามีสเสน่ห์มากขึ้น เพราะคนมักถูกดึงดูดโดยผู้ที่ทําให้พวกเขารู้สึกดีเมื่อเราเป็นแหล่งของความสุขและพลังงานบวกผู้คนจะอยากอยู่ใกล้และมีปฏิสัมพันธ์กับเรามากขึ้นนอกจากนี้พลังงานเชิงบวกยังช่วยให้เราดูอ่อนเยาว์มีชีวิตชีวาและน่าสนใจมากขึ้นในสายตาผู้อื่นอย่างไรก็ตามการใช้พลังงานเชิงบวกต้องทำอย่างเหมาะสมและจริงใจไม่ใช่การแซงทำหรือฝืนจนเกินไปควรเริ่มจากการดูแลสุขภาพกายและใจ ของตัวเองให้แข็งแรงเพราะเมื่อเรารู้สึกดีจากภายในพลังงานเชิงบวกจะแผ่ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติการฝึกฝนการใช้พลังงานเชิงบวกเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ผ่านการฝึกฝนและความตั้งใจเมื่อทำได้อย่างสม่ำเสมอจะกลายเป็นนิสัยและเป็นส่วนหนึ่งของบุค,คลิกภาพที่มีสเสน่ห์และน่าดึงดูด 6. ใช้พลังของความเงียบรู้จังหวะในการฟังและพูดพลังของความเงียบ เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ส่งพลังในการสร้างสเสน่ห์และอิทธิพลต่อผู้อื่นเมื่อเราใช้ความเงียบอย่างมีศิลปะมันสามารถสื่อสารได้มากกว่าคำพูดความเงียบที่มีพลังไม่ใช่แค่การไม่พูดแต่เป็นการแสดงถึงความมั่นใจการควบคุมตนเองและความเข้าใจในสถานการณ์เช่นการรู้จักเงียบฟังอย่างตั้งใจเมื่อคู่สนทนากำลังระบายความรู้สึกหรือการใช้ความเงียบชั่วขณะเพื่อสร้างน้ำหนักให้กับคำพูด ที่กำลังจะตามมาการรู้จักใช้ความเงียบเป็นการแสดงถึงความฉลาดทางอารมณ์เพราะบางครั้งการไม่พูดอะไรเลยกลับมีพลังมากกว่าการพูดมากมายโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ตึงเครียดหรือมีความขัดแยง้งการเงียบช่วยให้เรามีเวลาคิดประมวลผลและเลือกคำพูดที่เหมาะสมนอกจากนี้ความเงียบยังช่วยให้คู่สนทนารู้สึกว่าเรากำลังรับฟังพวกเขาอย่างแท้จริง ไม่ได้แค่รอจังหวะที่จะพูดของตัวเองเมื่อเราใช้พลังของความเงียบเป็นจะเกิดผลหลายประการประการแรกเราจะได้รับข้อมูลและความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นจากการฟังอย่างตั้งใจประการที่สองคนอื่นจะรู้สึกว่าเราเป็นคนน่าเชื่อถือและไว้วางใจได้เพราะเราไม่ด่วนตัดสินหรือแทรกแซงความคิดของพวกเขาประการที่สามคำพูดของเราจะมีน้ำหนักและได้รับความสนใจมากขึ้น เพราะเราพูดในจังหวะที่เหมาะสมและมีเนื้อหาที่ผ่านการคิดไตรตรองมาแล้วการรู้จังหวะในการฟังและพูดเป็นทักษะสำคัญเพราะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพไม่ได้อยู่ที่การพูดเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรฟังจังหวะที่เหมาะสมในการพูดคือตอนที่คู่สนทนาแสดงความคิดเห็นจบแล้วหรือเมื่อมีจังหวะหยุดที่เป็นธรรมชาติการแทรกพูดหรือรีบพูดเร็วเกินไป อาจทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าเราไม่ให้เกียรติหรือไม่สนใจฟังความคิดเห็นของพวกเขาในทางจิตวิทยาความเงียบอย่างช่วยสร้างพื้นที่ให้คนอื่นได้แสดงความคิดเห็นและความรู้สึกมากขึ้นเมื่อเราเงียบและแสดงท่าทีรับฟังคู่สนทนาจะรู้สึกปลอดภัยและกล้าที่จะเปิดเผยตัวตนมากขึ้นนี่เป็นวิธีที่ทรงพลังในการสร้างความไว้วางใจและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง การใช้ความเงียบอย่างมีศิลปะจึงเป็นทักษะท,ที่สำคัญในการสร้างสเสน่ห์และอิทธิพลต่อผู้อื่น 7. แสดงความเมตตาใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่นการแสดงความเมตตาและใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่นเป็นคุณสมบัติที่ทําให้เรามีสเสน่ห์และน่าดึงดูดมากขึ้นเพราะมนุษย์ทุกคนต้องการความเข้าใจและการยอมรับเมื่อเราแสดงความเมตตาคนอื่นจะรู้สึกปลอดภยัยไว้วางใจ และอยากเข้าใกล้เรามากขึ้นเช่นเมื่อเพื่อนร่วมงานทำงานผิดพลาดแทนที่จะตำหนิหรือวิจารณ์เราแสดงความเข้าใจและช่วยหาทางแก้ไขหรือเมื่อเห็นคนแปลกหน้าต้องการความช่วยเหลือเราเข้าไปถามไถ่และช่วยเหลือด้วยความจริงใจความเมตตาแสดงออกได้ในหลายรูปแบบทั้งคำพูดการกระทำและภาษากายเช่นการรับฟังปัญหาของเพื่อนโดยไม่ด่วนตัดสินการให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนหรือแม้แต่การยิ้มให้กับพนักงานบริการการแสดงความเห็นอกเห็นใจเมื่อคนอื่นประสบปัญหาเหล่านี้ล้วนเป็นการแสดงความเมตตาที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกอบอุ่นและประทับใจเมื่อเราเป็นคนมีความเมตตาคนอื่นจะรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งพาได้เป็นคนน่าคบหาและน่าไว้วางใจพวกเขาจะรู้สึกสบายใจที่จะเปิดเผยตัวตน และแบ่งปันเรื่องราวกับเราตัวอย่างเช่นหัวหน้าที่เข้าใจและใส่ใจความรู้สึกของลูกน้องลูกน้องจะทำงานด้วยความทุ่มเทและจงรักภักดีหรือเพื่อนที่คอยรับฟังและให้กำลังใจในยามที่เราท้อแท้เราจะรู้สึกผูกพันและอยากรักษามิตรภาพนั้นไว้ความเมตตาจึงเป็นหลักฐานสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและมีความหมายยกตัวอย่างเพิ่มเติมเช่น เมื่อเห็นเพื่อนร่วมงานใหม่ดูเคว้งคว้างเราเข้าไปทักทายและช่วยแนะนำสิ่งต่างๆให้เมื่อรู้ว่าเพื่อนกำลังป่วยเราส่งข้อความถามถ่ายอาการและเสนอความช่วยเหลือเมื่อเห็นคนแก่ถือของหนักเราเสนอตัวช่วยถือให้เมื่อมีคนทำของตกในที่สาธารณะเราช่วยเก็บให้เมื่อเพื่อนกำลังมีปัญหาครอบครัวเราเป็นผู้รับฟังที่ดีโดยไม่ตัดสินการแสดงความเมตตาไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไป บางครั้งเพียงการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นการจําได้ว่าเพื่อนร่วมงานแพ้อาหารอะไรการถามถึงสมาชิกในครอบครัวของพวกเขาหรือการสังเกตเห็นว่าใครกำลังมีเรื่องกังวลเหล่านี้ล้วนแสดงถึงความเมตตาและความใส่ใจที่ทำให้เรามีสเสน่ห์มากขึ้น 8. ใช้เทคนิคการสะท้อนท่าทางเรียนแบบท่าทางและน้ำเสียงของคู่สนทนาอย่างแนบเนียนเพื่อสร้างความรู้สึกคุ้นเคย เทคนิคการสะท้อนท่าทางเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทำให้คู่สนทนารู้สึกสบายใจและเชื่อมโยงกับเราโดยไม่รู้ตัวเป็นการเรียนแบบท่าทางน้ำเสียงและการแสดงออกของคู่สนทนาอย่างละเอียดอ่อนและแนบเนียนโดยต้องทำอย่างเป็นธรรมชาติไม่ให้ดูเหมือนการเรียนแบบหรือล้อเลียนตัวอย่างการใช้เทคนิคน,คนี้ถ้าคู่สนทนาพูดเสียงเบาเราก็ปรับน้ำเสียงให้เบาลงเล็กน้อย ถ้าเขานั่งโน,น้มตัวมาข้างหน้าเราค่อยๆโน้มตัวตามเล็กน้อยถ้าเขายิ้มเราก็ยิ้มตอบอย่างเป็นธรรมชาติถ้าเขาพูดช้าและชัดถ้อยชัดคำเราก็ปรับจังหวะการพูดให้ช้าลงเช่นกันถ้าเขาใช้ท่าทางประกอบการพูดเราอาจใช้ท่าทางคล้ายๆกันบ้างการสะท้อนท่าทางที่มีประสิทธิภาพต้องทำด้วยความละเอียดอ่อนควรหน่วงเวลาสองถึงสมวินาทีก่อนเรียนแบบและไม่จำเป็นต้องเรียนแบบทุกอย่าง เลือกเฉพาะบางท่าทางที่สำคัญเช่นในการประชุมถ้าคู่สนทนาวางมือบนโต๊ะเราอาจรอสักครู่แล้วค่อยๆวางมือในลักษณะคล้ายกันหรือเมื่อเพื่อนกำลังเล่าเรื่องตื่นเต้นและใช้มือประกอบการเล่าเราอาจใช้ท่าทางประกอบการตอบสนองบ้างเพื่อแสดงความเข้าใจและมีส่วนร่วมเทคนิคนี้ทำงานได้ดีเพราะมนุษย์มีแนวโน้มที่จะชอบคนที่มีลักษณะคล้ายตัวเองเมื่อเราสะท้อนท่าทางของใคร สมองของพวกเขาจะรับรู้ว่าเรามีความคล้ายคลึงกันทำให้เกิดความรู้สึกคุ้นเคยและไว้วางใจโดยธรรมชาติอย่างไรก็ตามต้องระวังไม่ให้การเรียนแบบดูจงแจ้งหรือเกินเลยจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่สบายใจการสะท้อนท่าทางที่ดีควรรวมถึงการสะท้อนอารมณ์และพลังงานของคู่สนทนาด้วยเช่นถ้าเขากำลังตื่นเต้นเราอาจแสดงความกระตือรือร้นตอบรับแต่ถ้าเขากำลังเศร้า เราก็ควรปรับท่าทางและน้ำเสียงให้นุ่มนวลและเห็นอกเห็นใจการปรับตัวให้เข้ากับสภาวะอารมณ์ของคู่สนทนาจะช่วยสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง9พูดถึงความสนใจร่วมสร้างการเชื่อมโยงผ่านสิ่งที่ชอบเหมือนกันการพูดถึงความสนใจร่วมเป็นวิธีสร้างความสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพเพราะมนุษย์มักรู้สึกผูกพันกับคนที่มีความชอบหรือความสนใจคล้ายกันเมื่อเราค้นพบสิ่งที่ชอบเหมือนกัน จะเกิดความรู้สึกเข้าใจกันและกันในระดับลึกการแบ่งปันความหลงไหลความชื่นชอบหรือประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันจะสร้างพื้นฐานสำหรับการสนทนาที่สนุกและมีความหมายการแสดงความสนใจร่วมที่แนบเนียนเริ่มจากการเป็นผู้ฟังที่ดีสังเกตและจดจำสิ่งที่คู่สนทนาพูดถึงด้วยความกระตือรือรน้นจากนั้นค่อยๆแสดงความสนใจของเราที่สอดคล้องกัน โดยไม่รีบร้อนหรือดูเหมือนพยายามเอาใจมากเกินไปการแบ่งปันประสบการณ์หรือมุมมองของเราควรทำอย่างธรรมชาติเน้นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมากกว่าการพยายามแสดงว่าเรารู้มากกว่าสิ่งสำคัญคือต้องแสดงความสนใจอย่างจริงใจไม่ใช่แกล้งทำเป็นชอบเพื่อเอาใจเพราะคนส่วนใหญ่สามารถรับรู้ได้ถึงความไม่จริงใจการแสดงความกระตือรือร้อนในการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่อีกฝ่ายสนใจ การถามคำถามที่แสดงถึงความเข้าใจในเรื่องนั้นๆและการแบ่งปันข้อมูลใหม่ๆที่อาจเป็นประโยชน์จะช่วยสร้างการสนทนาที่มีคุณค่าและน่าจดจำตัวอย่างการพูดถึงความสนใจร่วมสังเกตว่าคุณชอบดูซีรีส์เกาหลีเหมือนกันได้ดูเรื่องนี้บ้างไหมเห็นว่าคุณชอบถ่ายรูปเหมือนกันใช้กล้องอะไรอยู่ครับผมเพิ่งเริ่มสนใจการถ่ายภาพอยากขอคำแนะนำได้ยินว่าคุณชอบทำอาหารด้วยมีสูตรเด็ดอะไรแนะนำไหม ผมกำลังหัดทำสังเกตว่าคุณสนใจเรื่องการลงทุนเหมือนกันมีมุมมองยังไงกับตลาดในช่วงนี้บ้าง 10. ผพูดช้าและชัดเจนแสดงถึงความมั่นใจและน่าเชื่อถือการพูดช้าและชัดเจนเป็นศิลปะของการสื่อสารที่มีพลังเมื่อเราพูดช้าและชัดเจนมันส่งผลต่อการรับรู้ของผู้ฟังในหลายมิติทั้งด้านความน่าเชื่อถือความมั่นใจและการดึงดูดความสนใจ การพูดช้าแสดงถึงการควบคุมตนเองและความคิดที่เป็นระบบทําให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเราเป็นคนมีสติรอบคอบและน่าไว้วางใจเมื่อเราไม่รีบร้อนในการพูดแสดงว่าเรามั่นใจในสิ่งที่กำลังสื่อสารและให้ความสําคัญกับการทำให้ผู้ฟังเข้าใจอย่างชัดเจนการพูดช้าและชัดเจนยังช่วยให้เรามีเวลาในการเลือกใช้คำและน้ำเสียงที่เหมาะสมทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเราพูดช้าเราจะมีเวลาคิดและจัดระเบียบความคิดได้ดีขึ้นทําให้การสื่อสารมีโครงสร้างและเหตุผลซึ่งสิ่งนี้ทําให้เราดูน่าเชื่อถือมากขึ้นในสายตาผู้อื่นนอกจากนี้การพูดช้ายัางช่วยลดความผิดพลาดในการสื่อสารลดการพูดติดอ่างหรือการใช้คําฟุ่มเฟืยที่ไม่จําเป็นความชัดเจนในการพูดไม่ได้หมายถึงแค่การออกเสียงชัดเท่านั้นแต่รวมถึงการเว้นจังหวะ การหยุดพักที่เหมาะสมและการเน้นคำสำคัญการพูดช้าทำให้เรามีเวลาในการสร้างจังหวะเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการหยุดเล็กน้อยก่อนประเด็นสำคัญการเน้นเสียงในคำที่ต้องการเน้นย้ำหรือการผ่อนจังหวะเมื่อต้องการสร้างอารมณ์ความรู้สึกสิ่งเหล่านี้ทำให้การพูดของเรามีมิติและน่าสนใจมากขึ้นเคล็ดลับเพิ่มเติมในการพูดช้าและชัดเจนฝึกหายใจให้ลึกและสม่ำเสมอขณะพูด ใช้การเว้นวรรคเพื่อสร้างจังหวะและน้ำหนักให้กับคำพูดเน้นการออกเสียงพยัญชนะและสระให้ชัดเจนสบตาผู้ฟังเพื่อสร้างความมั่นใจและการเชื่อมต่อใช้ระดับเสียงที่พอเหมาะไม่เบาหรือดังเกินไปพูดทีละประเด็นไม่รีบรวบรัดหรือพูดวกวนมันสังเกตปฏิกิริยาของผู้ฟังเพื่อปรับจังหวะการพูดฝึกอ่านออกเสียงหนังสือหรือบทความเพื่อพัฒนาทักษะการพูดสุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ